อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอัตตาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุทันตังครีเมขรังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเต
ชะสาภว
ตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสาภราติงโครัมปนารวกมาขมทัตยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมาตภูตังทาวากิจากรรมสเนียว
สุธา
รุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตขะคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโย
ชนะปะทัง
ปุริมารวันตังอิทิปิสังคตมโน
ชิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาธมุทรัง
อิวคา
พินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจ
จกวา
ทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทิงปุเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเต
ชะสาภวตุเต
ชยมังคลานิทุคาหติทิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิทิปกาพิธานังญาณา
คเท
นวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคระอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโม
ขังสุขัง
อธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานัง
นันทิวัฒโน
เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาพระพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตัง
สุโหติตัง
สุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินางกายกรรมังวาจากรรมังปทากินางประทากินาง
มโนกรร
มังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรปันตเท ปทากิเนภวตุสัพพมังคลังรา
ขันตุสัพพเท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีพระวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต
อานังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโคโหมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์อาเวโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตานาพยาปชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนีฆาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคาชันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสันติ จากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป จากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป
อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ
สุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญา ทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด
การอธิษฐานขออโหสิกรรมให้ว่าตามดังนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุข ความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ